ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch Talk นะครับ ตั้งแต่ตัวละครที่ 23 ซอมบราออกมานะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรใหญ่ๆเลยเกี่ยวกับ Overwatch นะครับ แต่ว่าในตอนนี้ครับ ก็มีข่าวเกี่ยวกับตัวละครที่ 24 แง้มออกมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนครับที่คาดเดากันก่อนหน้านี้นะครับว่าจะเป็น Doomfist หรือเปล่า หรือจะเป็น Athena หรือเปล่านะครับ ทีนี้ครับเราจะมาตามดูกันว่าข่าวนี้ให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้างครับ ข้อมูลนี้ครับเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีผู้เล่นคนหนึ่งครับไปถามบนเว็บบอร์ดของ Overwatch ครับว่าเมื่อไหร่ซอมบราจะมี emote ท่านั่งสักทีครับเพราะทุกตัวละครในเกมเนี่ยมีท่านั่งกันหมดแล้วสำหรับตัวละครเก่าๆ 22 ตัวแรกนะครับแต่ว่าซอมบรายังไม่มีครับก็เลยถามว่าเมื่อไหร่จะมาสักที และผู้ที่มาตอบข้อสงสัยนี้ครับก็เป็น game director เจฟนั่นเองนะครับที่มักจะมาตอบให้ข้อมูลกับเราเสมอนะครับเขาได้บอกว่าการจะสร้าง emote นี้เนี่ยมันอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกหลายเดือนเลยกว่าจะได้ปล่อยมันออกมาครับแล้วเขายังอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าฮีโร่ตัวใหม่ๆที่เพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยอาจจะยังไม่มีท่านั่งหรือว่าท่าหัวเราะนะครับไปสักระยะเวลาหนึ่งหลังจากที่เปิดให้เล่นตัวละครนั้นแล้ว และเจฟก็ได้บอกเหตุผลของเรื่องนี้เอาไว้ครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำงานเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่นะครับและเขาก็ยังไม่อยากจะแบ่งเวลามาสำหรับการทำ emote แล้วทำให้ฮีโร่ตัวนั้นเนี่ยช้าออกไปนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีแผนว่าจะทำเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่รออยู่ก็อยากให้รอกันก่อนครับ ทีนี้ครับพอมีคนเห็นว่าเจฟตอบแบบนี้ก็มาถามต่อครับบอกว่า ขอบคุณสำหรับที่กลับมาตอบนะครับแล้วก็สงสัยจังเลยว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยเหรอหลายเดือนเลยเหรอเพื่อที่จะทำท่านั่งแบบ emote นะครับพร้อมกับบอกเพิ่มด้วยว่าเขาเข้าใจว่าทีมงาน Overwatch เนี่ยมีอะไรมากมายที่จะต้องทำนะครับแต่ว่าในเมื่อตัวละครเนี่ยมันมีโมเดลที่สำเร็จรูปของมันอยู่แล้วคือตัวละครปล่อยแล้วมันก็จะมีตัวโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถามว่าขนาดมีตัวโมเดลที่ใช้งานได้แล้วเนี่ยยังใช้เวลาอีกเป็นเดือนเลยเหรอเพื่อที่จะทำท่าทางของมันหรือว่าทำ emote ของมันเนี่ยให้เสร็จได้นะครับ พอเห็นคำถามแบบนี้ครับเจฟก็กลับมาตอบนะครับบอกว่าเป็นคำถามที่ดี emote เนี่ยมันใช้เวลาสร้างไม่กี่เดือนหรอกหรืออาจจะแค่ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านั้น พวกเราซึ่งในที่นี้หมายถึงทีมงานผู้สร้าง Overwatch นะครับเขาบอกว่าพวกเรากำลังสร้างฮีโร่ใหม่ๆหลายตัวครับที่กำลังวุ่นวายกับมันอยู่ตอนนี้รวมไปถึงอีเวนต์อีกมากมายครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ นอกจากนี้ครับพวกเรายังถามตัวเองอีกด้วยว่าอะไรกันนะที่จะทำให้ผู้เล่นพอใจหรือว่าชอบมากที่สุดนะครับและคำตอบที่พวกเขาได้ก็คือการสร้างฮีโร่ใหม่ให้เสร็จครับให้ตรงตามเวลาครับนั่นจะมีผลต่อผู้เล่นมากที่สุดหวังว่าคำตอบนี้จะ make sense สำหรับผู้ฟังนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับจากเรื่องมันผ่านมาที่ผมเห็นนะครับผมเห็นว่าOverwatch เนี่ยมันจะมีช่วงขาขึ้นขาลงอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่ตลอดนะครับที่ผู้เล่นจะกลับมาเล่นนะครับและหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นกลับมาได้มากที่สุดครับก็คือการเปิดตัวละครใหม่อย่างช่วงเวลาที่มีซอมบราเพิ่มเข้ามาในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีคนติดตามข้อมูลของ Overwatch มากนะครับแล้วก็ทันทีที่เปิดให้เล่นเนี่ยก็มีคนรีบเล่นกันล้นหลามนะครับกับอย่างที่2ก็คืออีเวนต์นะครับเพียงแต่ว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะต้องรอช่วงเทศกาลแล้วก็ผมเข้าใจว่าอีเวนต์เนี่ยใช้เวลาในการสร้างน้อยกว่าตัวละครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองครับก็ถือว่า make sense ครับที่ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับที่ Overwatch เนี่ยเริ่มจะเงียบๆไปบ้างนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่พวกเขาเนี่ยจะต้องรีบทำตัวละครต่อไปให้เสร็จได้แล้วนะครับ และหลังจากที่เจฟบอกอย่างนั้นนะครับก็มีคนออกมาแซวนะครับว่าคือเจฟเขาบอกไว้ว่าเขาสร้างตัวละครกันอยู่หลายตัวใช่ไหมก็มีคนมาเขียนคอมเมนต์ต่อนะครับว่า เจฟช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ากำลังทำตัวละครอะไรอยู่บ้างเราสัญญาว่าเราจะไม่บอกใครนะครับเขาเขียนไว้อย่างนั้นครับสิ่งที่เจฟกลับมาตอบครับก็คือตัวละครที่24ไม่ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ จากข้อมูลที่เจฟให้ครับว่าตัวละครที่24นี้จะไม่ใช่คนที่เรานึกถึงอยู่ครับเราก็สามารถตัดชื่อของดูมฟิสกับอาเทนาออกไปได้เลยเพราะว่า2คนนี้ถือว่าเป็นตัวที่ถูกเดานะครับถูกเชียร์ให้สร้างเป็นอันดับต้นๆสำหรับตัวละครที่24นะครับไม่ใช่แน่นอนครับ แต่สำหรับตัวละครที่24นี้จะเป็นใครผมจะยังขอไม่เดาก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าก็เดาๆกันไปก่อนครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่า ตัวละครที่24นี้เนี่ยสามารถเป็นใครได้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับจะได้แชร์ข้อมูลกันแต่ว่ายังไงถ้าจะบอกว่าคิดว่าเป็นใครนะครับก็บอกเหตุผลด้วยกันแล้วกันคนที่เข้ามาอ่านก็จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะได้มีสิ่งที่เอาไปต่อยอดกันได้นะครับโอเคสุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับอย่าลืมมาไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยและถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มก็จะเอามาบอกนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ